โถดูดความชื้นยี่ห้อ AS ONE นะครับไซส์ 300 มิล นะครับแบบ vacuum นี่คือแพ็กเกจ เดี๋ยวจะมาเปิดดูภายใน ดูภายในแพ็กเกจ เปิดมานะครับ จะมีโถพลาสติกขนาดใหญ่ 1 ชิ้น แล้วก็มีอะไหล่อันนี้คิดว่าจะเป็นจุกต่างๆเดี๋ยวผมเปิดให้ดู โถเป็นโถพลาสติกนะครับ ภายในก็จะพบโถพลาสติก นะครับเป็นโถพลาสติก มีความหนาพอสมควรคุณลักษณะ ดีนะครับผมว่าคงทนนะครับประกอบไปด้วยชุดล็อก ตัวฝานะครับภายใน วาล์วนะครับเปิดปิด สำหรับประกอบเปิดปิด คู่มือภาษาญี่ปุ่นหมดเลยเดี๋ยวผมดูภายในก่อนนะ ภาษาญี่ปุ่นล้วน วิธีการใช้งานนะครับอันนี้เป็นตัววางอุปกรณ์นะครับ อันนี้เป็นถาดใส่ ซิลิก้าเจล วางลงไปก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นถาดวางสินค้าวางของ นะครับแล้วก็ฝาครอบ ตัวนี้ตัวล็อกฝา ส่วน วาล์วตัวนี้นะครับประกอบลงไปด้านบน นะครับหรือจะประกอบด้านนี้ก็ได้นะครับมีให้ประกอบ มีทั้งเข้าและออกนะครับ แล้วก็จะมีตัวเปิดปิด แล้วก็ชุดประกอบอีกตัวส่วนข้างบนส่วนใหญ่ ข้างบนส่วนใหญ่จะติดตั้งเกจวัด เกจวัดโอ้ตายละ รุ่นนี้ไม่ได้มีเกจมาให้ และมีวาล์วมาให้ มีวาล์วเปิดปิดมาให้2ชิ้น นะครับ ตัวนี้จะเป็นจุกอุดนะครับถ้าไม่ได้ใช้งานนะครับรูไหนไม่ได้ใช้งานเราสามารถปิดไว้ได้ ก็ให้มาครบ นะ แล้วก็ นะครับอันนี้นะทีนี้ก่อนจะใช้งานเนี่ยตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวน็อตด้านในที่อยู่เข้าไปในโถ เข้ามาล็อกอีกทีหนึ่ง นะครับมีล็อกน็อต ตัวเมียนะครับนี่ซีล แล้วก็ใส่ตัวนี้ล็อกให้มันอยู่ด้านใน อันนี้อยู่ด้านในโถ เดี๋ยวจะลองทำสักตัวหนึ่ง ทำไมต้องแกะ เอาพอสกัน อันนี้นะครับวิธีการใส่เขาจะมีเหลี่ยมของเขานะครับอึ๊บใส่เหลี่ยม แล้วก็ ใส่แหวนลงไป1ชิ้นซีลยางนะครับแล้วก็ล็อกด้วย ตัวน็อตสแตนเลสตัวเมีย นะครับแค่นี้ก็พร้อมใช้งาน ทีนี้มาดู diameter ภายใน นะครับ30 มิล เอ้ย30 เซนหรือ300 มิลนะครับ30 เซน300 มิลนะครับความสูงรวมความสูงข้างล่างก่อน ความสูงข้างล่าง21 เซน ความสูงรวม เมื่อประกอบแล้ว ยังไม่รวม ยอดแกน ประมาณ35ถึง37ไม่น่าจะเกินนี้35 36 เซน27 เซนครึ่ง40 เซน40 40คูณ40สูง27 เซนครึ่ง โอเค